สบายดีพี่น้องวัดสุขูสุขคนจ้าวันนี้แม่จี้กับน้องน้องอ่าลูกลูกหลานหลานเด้อพี่น้องเด้อพากันเข้าป่าอีกแล้วลงเฮือแล้วมื้อนี้ ไปหาอยู่หากินคือเก่าไปพูดแมงจิโป่มนะพี่น้องเด้อแมงจีเหล่าบ้านแม่จี้นั่นล่ะ อันนี้ก็น้ำเซ่บ้านเฮาบ้านพังเลยพี่น้อง ฝนบ่ตกแต่น้ำขึ้นเด้อน้ำขึ้นน้ำขึ้น ตอนนี้กำลังขี่เรือไปเด้อกำลังขี่เรือไปตอนนี้ไปหลายคนแล้วลูกกับลูกกับหลานนี่แหละพี่น้องตามเคย เด็กๆบอยเมียนอยู่เฮือน ไปหากินสุกวันอยู่ดอกแต่ว่าได้สู้ได้ถ่ายเพราะว่า มันบ่อันนั้นนะ เงินเน็ตมันบ่พอพี่น้องเอ้ยเลยประหยัดถ่ายเทื่อละเน็ตเทื่อละหน่อย บ่สมบูรณ์อันนี้ซีบ้านเฮางามบ่พี่น้อง เอ้ เอ้พี่น้องอันนี้ก็ร้านไพ่อันนี้ก็ ร้านสาวร้านทรายเลยพี่น้องเด้อหน้าไข่มุก อ่าไข่มุกก็ไปน้ำมือนี่พี่น้องเอ้ย เด้บาทนี่เดินทางแล้ว อยากสิไปกินแลกินง่ายอยู่ไสยังบ่ฮู้ อ่าจะเบิ่งในพี่น้องน้ำเซ เพียเพียเพียพังเลย ขัดพ้นหึมลงอีกจักสองสามมื้อนี่ บ่ได้ปุดเนาะบ่ได้ใครแต่พ้นบ่ตกเนาะ โอ้หน่อไม้เฮาก็งามเป็นยอดเป็นยอดอยู่ป่าหน่อไม้แคมเซเด้อนี่เด้อ ไปหาขุดแมงจีหล่อตามเคยคือเก่าขี่เรือพี่น้องเอ้ย ถ่ายวิววิววิวเก็บวิว เก็บธรรมชาติบ้านนอกตอนเช้าๆหกโมง ประมาณนี้ แหม เกี่ยวไปเกี่ยวมา อ่ะ แน่ตอนนี้ฮอดแล้วไพ่แล้วตอน มัมมุมมัมอยู่นะ
เชื่อเราเมืองแก นี่เห็นมาแบบคือพวกหวยไว้เนาะ
เอาความห่วยว่าได้ ได้แล้วขี่เฮือแล้วคือเฮานี่แหละสมาก็ได้ขี่เฮือ
เออ ได้
ความห่วยบ่ได้
เออ
อ่าเจ้า ผาบ้านเฮา ผาเวียงคักคักคักแหละน้ำขึ้นไปนี่ อืม ขึ้นคักขึ้นแน่ มันขึ้นคักคักนี่ท่วมได้หนทางนี่เนาะหนทางได้นี่เนาะ บ่ท่วมบ่ งาม ทิวทัศน์ เสไหลรัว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 เลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องป้องไป แต่เอาพาเวียงบ้านเฮา อันนั้นก็ผาห้วยเย็นเด้อพี่น้อง ตัวแหลมๆจุไลนะผาห้วยเย็น
เห็นควายจิลาเด้อไปเลย จิลา
ไปทางใดละ อืมก็ซิกแซกอีกได้ หมดงามก็หลาย ไปทางใดล่ะ
มันครบหรือว่ามันจังลุกนี่
เฮ้
อืมอืมจิลา
ต้ม บ่ทันได้แห้งกี่ดินยังเหนียวอยู่ เด้ ถึงเลยพี่น้องเอ้ย ถึงแล้ว
มาสิจกนี่
เด้ ตึง
ตัวแม่ปะ
ตัวแม่ ถึงแล้วบ่ ฮะ
ว้าไวแต่
ซับ บ่ตื่นบ่เลิกไปได้ตัวนี้ตื้นๆ สองขวย
โอ้
สองขวยได้
สองกวย
เด้ ถึงแล้วตัวนี้ นี่หูหนึ่งตัวนี้
ไวนะ
สองหู
อืม ยังเหลืออีกหูหนึ่งมันอยู่ไกลเดี๋ยวนี้เท่านั้น แป๊ะเดี๋ยวเลย เต็มเข้าในฮักไม้อีกเอ้า
เข้าข้างใหม่ละ เข้าข้างใหม่เลย เข้าไปทางใด จะเป็นที่ขุดได้ป่ะนี่ ที่ว่าเข้าข้างใหม่
ขุดพอเอาฮะเอากกมันไปเลย จะได้แบบนั้น ยุงกับคก
เข้าข้างใหม่เลยพี่น้องเอ้ยที่ได้อยู่บ่ อยู่ใส่ละผู้ ข้างใหม่ละเบิ้ง พยายามสิมีความพยายามบ่ ไปขุดหลัดเบิ้งนี่
อืม ขุดลัดดังนั้นบัดนี้
อืม ขุดหลัดเบิ้งนี่ได้แน่ถึงแล้ว ได้เลยพี่น้อง เด้ ขุดหลัดเอาเขาหางไม้ หางไม้ก็กลเอา
ไป
เด้อพี่น้อง มาใส่เลยขุดเลยพี่น้อง
เดี๋ยวได้ครับ
โบราณคือสุดก่อนมาสุดนี้โบราณคือสุดก่อนเด้อพี่น้อง
อืม
ยัง ที่หลอก ตัวดำๆเหลืองๆเนี่ยเจอขี้เข็บเพราะว่าเจอขี้เข็บมาแล้วเศร้านี่ตัวนั้นฮะ
เจอกี่คลิปไม่รู้ เห็นอีกละ
ใช่หรอ
เดี๋ยวสิ
ถึงแล้วพี่น้อง
อืมแล้ว ได้ละ เห็นแล้วป้าลุง ฮะ
ไข่มุกเป็นมือกอง ไข่มุกเป็นมือกองให้ได้พี่น้องเด้อ ถึงแล้วผม
ถึงไว้เนาะ นี่
ใส่ของ ใส่ของเขาเลย
ของก็ได้ สะท้อนแสงเหลือง
ออกแล้ว
ออกแล้วบอก
ออกแล้วละบ่เห็น
ออกแล้วแล้ววับ ใบไม้บางขวดมันไม่มีใครเห็น คันมือเลย
คือสุดละ คือสุดเลย
เด้อ
เออถึงเลย
มาค่ะสิเก็บ
เอา ถึงละ
นี่ได้ละ ตีเรา
นี่ออกก็บอกกัน นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยขุดตลอดนะ ยี่แม่ที่รอบ่เลยได้ สุดแล้วบอกดิ ถึงแล้วบอกว่า
นี่
จับ
เอ้า
ใส่ของเข่าหักไม้ จักสิได้หรือบ่แหละ หักไม้แท้ๆแบบนี้ ขุดลัดนะ แต่หักไม้ ไปทางใดนะพี่ทางมาพี่ โอ้ขุดกิน ไปทางใดเลย นี่ ถึงละ หูนี่มันออกบ่
เสียดายมันออกแล้วมันหมดใหญ่
คนรัก ลึกไปให้เลย
เลิกบ่ทัน
เยอะ เลิกขนาดเลย
คอยกิโล
มันก็ได้เครื่องเรื่อง เรื่องความลึก บ่ถามถึง นางใส่พี่น้องเอ้ย หูเลิกก็เลิกเอาแท้ว่ะ หูตื่นก็จนซับ สุดแขนแล้วบ่เนี่ยยังบ่ถึงได้ อยู่ไสป่ะเนี่ย ป้าตัว เอ้ย ตัวนี้เลิกแท้ได้
ที่จก ก็พูดว่าเลิกพูด
ถึงแล้วบัด ความเลิกของเพิ่น จนเมฆใส่ใส่แหละ
แล้วล่ะเดี๋ยว
ไป
อืม
ใช่ละ ใช่ตัวหูเลิกๆที่ดินทรายมึงเอ้ย
แม่เอาจกได้เท่าเดิม ลามันได้
เลิกขนาด
อืม
คุณมาได้ขี้ดินทรายแห้งเลิกค่ะ โอ้ซ่อนกันแน่ได้สองโตพี่น้อง ได้ซ่อนกัน
สองตัว
ได้สองโต
ทำไปซื้อ
มามาหอเทือนเลยเด้อพี่น้อง ได้หน่อไม้เต็มกระตาเห็นบ่หน่อไม้เมื่อกี้
ยังไม่หน่อยเนาะ
อืมยังไม่นอนอยู่ได้ มาหอดเฮือนแล้วคุณมาแล้วถึงเฮือนแล้ว
ตุ้ย
ให้สิมารุ่นกิโลกันพี่น้องนี่เด็กกิโลของกิโลแม่จีดกะจักสิได้เท่าใดมารุ่นกันว่าสิมานับเบิ่งว่าสิได้เท่าใดเด้อพี่น้องติดตามเพิ่นกัน หน่อไม้เฮาก็ได้เต็มกระตา ปอกต้ม นี่ มาพี่น้อง มาหอดเฮือนละฮอดเมื่อยยังมีกินของเขาเลยนี่ ป้าไปเบิ่งปลาโต่งครับพี่น้องเต้นเพลับเพลับเพลับสะออนปลาโต่งครับ เมื่อกี้ก็มาฮอดเฮือนถึงซานแล้วเด้อเด็กๆก็รับ อีใบบุญนอนอยู่ไส เออป้าเพิ่นเอาไปพี่น้อง เด็กนอนเลยพี่น้องอ่ะพี่น้องคลิปนี้มาเอาในลาไปก่อนฝากติดตามคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ้าลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย